ได้เมาแน่
ได้เมาแน่
ช้านะเดี๋ยวเผื่อคู่มันตามมา ขยับตัวโคตรยาก
<laughs>
ของด้วย
เรามีที่ตักไหม
ได้เอามาเลย
ที่ตักไม่มีพี่
อุ้ย
คู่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 ตามผมมาเดี๋ยว
ตามมาไหม จับมา
เดี๋ยว เนี่ยรอไว้
จับไหม
เดี๋ยว อุ้ยหมึกสวยๆ คู่ไปไหนแล้ว
คู่ไม่ไหนแล้ว
ใช่ใช่ถอยหลังไปแล้วเมื่อกี้
นี่อยู่นี่
เดี๋ยว นั่นน่ะพี่นพ ใกล้แล้ว
กระตุกกระตุกหน่อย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 
เอาเลย
ต้อง มันต้องโยใหญ่อะ
นั่นแหละต้องจับโยใหญ่เอาต้องโยใหญ่จริงๆเลยไม่เอา
บังโยใหญ่บัง
เดี๋ยว